ต้นปี 2025 BYD ได้ออกมาประกาศถึงนวัตกรรมที่สั่นคลอนรากฐานของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ในขณะที่บริษัทอื่นๆ ยังคงประสบปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเผชิญกับปัญหาต่างๆ เช่นโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการชาร์จ ระยะทาง และอายุการใช้งานแบตเตอรี่แต่ CEO ของ BYD กลับได้เปิดตัวเครื่องยนต์ไฮบริดที่อาจพลิกโฉมวงการในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเครื่องยนต์นี้ถูกขนานนามว่า Next Generation Hybrid Heart เพราะผสานพลังเครื่องยนต์เบนซิน และประสิทธิภาพการใช้พลังงานไฟฟ้าเข้าด้วยกัน ช่วยลดความกังวลเรื่องการชาร์จ และยกระดับระยะทางการขับขี่ไปอีกขั้น เป็นที่กล่าวกันว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้อาจไม่เพียงแต่จะพลิกโฉมสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อรูปแบบธุรกิจของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวมอีกด้วย เพราะหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องซื้อรถยนต์ไฟฟ้าราคาแพง ในเมื่อสามารถผลิตพลังงานและประสิทธิภาพได้มหาศาล โดยไม่ต้องชาร์จไฟแต่คำถามคืออะไรคือสิ่ง ที่ทำให้โลกประหลาดใจในเครื่องยนต์รุ่นนี้ และมันจะเปลี่ยนทิศทางของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตได้อย่างไร มาดูกันก่อนที่จะไปดูวิดีโอต่อกดติดตาม ช่องเพื่อรับชมการอัปเดตที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้ก่อน ก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ใหม่ของ BYD เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเรื่องราวของบริษัทนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างไรปัจจุบัน BYD ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเคยเป็นเพียงบริษัทผลิตแบตเตอรี่ขนาดเล็กในปีพ.ศ. 2538 ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในประเทศจีน วิศวกรชื่อหวังชวนฝูได้ก่อตั้ง BYD ขึ้นมา ความฝันของเขาในขณะนั้น คือการผลิตแบตเตอรี่ในประเทศจีน ให้เหมือนกับของบริษัทญี่ปุ่น เพื่อที่ประเทศจะได้ไม่ต้องพึ่งพาสินค้านำเข้าอีกต่อไป BYD ย่อมาจากคำว่า Build Your Dreams หรือสร้างความฝันของคุณเอง และแท้จริงแล้วหวังชวนฝูได้ทำตามชื่อของเขาอย่างแท้จริง เขาทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงในช่วงแรก BYD ผลิตแบตเตอรี่ขนาดเล็กสำหรับโทรศัพท์มือถือและแล็ปท็อป เขาเริ่มต้นผลิตแบตเตอรี่ด้วยต้นทุนที่ต่ำมากและทนทาน ซึ่งนำไปสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องของบริษัทภายในเวลาไม่กี่ปีเขาก็สามารถจัดหาแบตเตอรี่ให้กับบริษัทใหญ่ๆ อย่างโนเกีย โมโตโรลาและเดลได้แต่ความฝันของหวังชวนฝูไม่ได้จำกัดอยู่แค่แบตเตอรี่เท่านั้น เขาพูดเสมอว่าอนาคตเป็นของผู้ที่สร้างสรรค์เทคโนโลยีของตนเอง และความคิดนี้นำพาเขาเข้าสู่โลกของยานยนต์ ในปี 2003 BYD ได้เข้าซื้อกิจการชิชูออนออโตโมบิลบริษัทรถยนต์เก่าแก่ของจีน ในเวลานั้นไม่มีใครเชื่อว่าบริษัทผลิตแบตเตอรี่จะสามารถผลิตรถยนต์ได้แต่ BYD ได้พิสูจน์ ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาคิดผิด พวกเขาเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า และระบบไฮบริด ในช่วงเวลาที่โลกยังคงยึดติดกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินและดีเซล ในปี 2008 พวกเขาได้เปิดตัวรถยนต์ไฮบริดรุ่นแรก F3DM ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้น BYD ค่อยๆ แสดงให้โลกเห็นว่าจีนไม่เพียงแต่ลอกเลียนแบบได้แต่ยังสร้างสรรค์ได้อีกด้วยบริษัทได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ทุกปีตั้งแต่แบตเตอรี่ไปจนถึงมอเตอร์ ระบบชาร์จไปจนถึงรถยนต์ทั้งคัน และเริ่มผลิตทุกอย่างภายในบริษัท ด้วยพลังการผลิตด้วยตนเองนี้ BYD จึงมีอำนาจควบคุมมากกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla เสียอีก พวกเขาออกแบบชิ้นส่วนรถยนต์ทุกชิ้น ด้วยตนเองโดยรักษาต้นทุนให้ต่ำ และคุณภาพสูง BYD ค่อยๆ ขยายธุรกิจออกนอกประเทศจีน โดยเริ่มจากเอเชีย ตามด้วยยุโรป และปัจจุบันคือตลาดสหรัฐอเมริกา รถยนต์ของพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นที่รู้จักในด้านระยะทางและสมรรถนะแต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ทนทานอีกด้วย ปัจจุบัน BYD คือผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฮบริดหลายล้านคันต่อปี พวกเขาได้สร้างโมเดลธุรกิจที่ทุกอย่างดำเนินการภายในบริษัทไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์เครื่องยนต์หรือซอฟต์แวร์ BYD ผลิตทุกอย่างด้วยตัวเอง และในขณะนี้ขณะที่โลกกำลังเผชิญกับข้อจำกัดของรถยนต์ไฟฟ้า BYD ก็ได้ทำสิ่งที่คาดไม่ถึง พวกเขาได้สร้างเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่สำหรับปี 2025 ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าไปตลอดกาลกำเนิดของสัตว์ร้ายไฮบริดเรื่องราวของเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ของ BYD อาจฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันคือเรื่องจริง มันถูกเรียกว่ากำเนิดของสัตว์ร้ายไฮบริด เพราะความพยายามเทคโนโลยี และความคิดที่ทุ่มเทลงไปในการสร้างเครื่องยนต์นี้ ได้สั่นคลอนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด อันที่จริง BYD เปิดตัวเครื่องยนต์รุ่นนี้เมื่อประมาณ 5 ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่บริษัทอื่นๆกำลังพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าล้วนอยู่แล้ว ในขณะนั้นหวังชวนฝู CEO ของ BYD กล่าวว่า เทคโนโลยีนี้ไม่ได้บังคับให้ผู้คนต้องประนีประนอมแนวคิดนี้ จึงกลายเป็นรากฐานของเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ของพวกเขา หวังชวนฝูกล่าวว่าหากผู้ขับขี่รถยนต์กังวลเรื่องสถานีชาร์จอยู่ตลอดเวลาหรือแบตเตอรี่หมด ในสภาพอากาศหนาวเย็นพวกเขาคงไม่พอใจกับรถยนต์ไฟฟ้า เขาเห็นว่าผู้คนต้องการรถยนต์ไฟฟ้าแต่กลับต้องเลือกระหว่างระยะทางเวลาในการชาร์จ และความน่าเชื่อถือนี่คือเหตุผลที่ BYD มุ่งมั่นที่จะสร้างระบบที่สามารถมอบสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลก พลังงานของน้ำมันเบนซิน และประสิทธิภาพของไฟฟ้าทีมวิจัยของ BYD เริ่มดำเนินโครงการนี้ประมาณปี 2019 โดยทำการทดสอบหลายพันครั้งทดลองระบบไฮบริดแบบต่างๆ และทุกครั้งก็ได้เรียนรู้จากผลลัพธ์ใหม่ๆ เครื่องยนต์นี้สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีซูเปอร์ไฮบริด DMI ที่ BYD พัฒนาขึ้นเอง ซึ่งทำให้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด เมื่อรถยนต์ต้องการพลังงานน้อยลงมอเตอร์ก็จะทำงานช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อต้องการกำลังที่มากขึ้นเช่นบนทางหลวง หรือขณะขึ้นเนินเครื่องยนต์เบนซินจะเริ่มทำงาน การประสานกันระหว่างทั้งสองอย่างสมบูรณ์แบบจนผู้ขับขี่แทบไม่ทันสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง ในการออกแบบเครื่องยนต์นี้ BYD ไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญกับสมรรถนะแต่ยังคำนึงถึงความยั่งยืนอีกด้วย พวกเขาออกแบบให้ปล่อยมลพิษต่ำลงเผาผลาญเชื้อเพลิงน้อยลง และใช้งานได้ยาวนานขึ้นแบตเตอรี่ที่ใช้คือแบตเตอรี่แบบใบมีดของ BYD ซึ่งไม่เพียงแต่ปลอดภัย แต่ยังถือเป็นหนึ่งในแบตเตอรี่ที่ทนทานที่สุดในโลกปัจจุบันเครื่องยนต์ BYD นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่นวัตกรรม แต่เป็นเครื่องยืนยันว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการชาร์จเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับสมดุลพลังงานอัจฉริยะอีกด้วย เครื่องยนต์ทำงานอย่างไรกันแน่ทีนี้ มาพูดถึงความมหัศจรรย์ที่ทำให้เครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ของ BYD พิเศษกว่าใครกันเครื่องยนต์ทำงานอย่างไรกันแน่ ชื่ออาจฟังดูเป็นเทคนิคแต่เข้าใจง่าย โดยพื้นฐานแล้วเครื่องยนต์นี้ผสานรวมสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลก ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันในขณะที่เครื่องยนต์เบนซินให้กำลังมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ประสิทธิภาพและการขับขี่ที่นุ่มนวล ทั้งสองระบบผสานรวมอย่างชาญฉลาดจนผู้ขับขี่ไม่ทันรู้ตัวว่ารถกำลังใช้น้ำมัน หรือกำลังใช้ไฟฟ้า BYD ตั้งชื่อระบบนี้ว่า DMI Super Hybrid Technology ซึ่งย่อมาจาก Dual Mode Intelligent Hybrid ซึ่งประกอบด้วยส่วนประกอบหลัก 3 ส่วน ได้แก่เครื่องยนต์เบนซินมอเตอร์ไฟฟ้า และระบบแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง ทีนี้มาทำความเข้าใจกันว่ามันทำงานอย่างไรเมื่อรถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำหรือการจราจรในเมือง รถจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิงในช่วงเวลานี้ รถยนต์ขับเคลื่อนได้อย่างราบรื่น โดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว เมื่อใดก็ตามที่รถต้องการกำลังมากขึ้นเช่น การเร่งความเร็วบนทางหลวง หรือการขึ้นทางลาดชันเครื่องยนต์เบนซิน จะทำงานโดยอัตโนมัติ และเมื่อทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะเพิ่มแรงบิด ให้กับรถจุดเด่นของระบบนี้คือแหล่งพลังงานทั้งสองทำงานอย่างสอดประสานกันและไม่ขัดแย้งกัน เมื่อเครื่องยนต์เบนซินทำงานไม่เพียงแต่จะจ่ายพลังงานให้กับรถยนต์เท่านั้นแต่ยังชาร์จแบตเตอรี่อีกด้วย ซึ่งหมายความว่าเมื่อแบตเตอรี่อ่อนลง เครื่องยนต์จะชาร์จประจุโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเหตุผลที่รถยนต์แทบไม่ต้องชาร์จแยกต่างหาก ระบบไฮบริดแบบชาร์จไฟอัตโนมัติของ BYD ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องยุ่งยากกับการจอดรถที่สถานีชาร์จอีกต่อไป จากการทดสอบอย่างเป็นทางการในประเทศจีน รถยนต์ไฮบริด DM-i ของ BYD ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ย 3.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือประมาณ 26-28 กิโลเมตรต่อลิตรความลับอยู่ที่ระบบไฮบริดไฟฟ้าของ BYD ซึ่งทำหน้าที่เป็นคลัตช์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ ระบบนี้จะกำหนดเวลาให้เครื่องยนต์ทำงาน และกำหนดเวลาให้มอเตอร์ทำงาน เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำมันเชื้อเพลิง และพลังงานจะไม่สูญเปล่า ระบบนี้จะตรวจสอบความเร็วของรถระดับแบตเตอรี่ และสภาพถนนทุกวินาที และตัดสินใจตามความเหมาะสม นี่คือสิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์นี้ล้ำหน้ากว่ารถไฮบริดรุ่นอื่นๆ อย่างมากเมื่อพูดถึงระบบการจัดการแบตเตอรี่แล้วถือว่าฉลาดกว่าของ Tesla เสียอีก รถยนต์ Tesla ส่วนใหญ่ทำงานบนระบบให้ความสำคัญกับแบตเตอรี่ ซึ่งหมายความว่าจะมุ่งเน้นไปที่พลังงานแบตเตอรี่เป็นหลัก และหากแบตเตอรี่ใกล้หมดการชาร์จจะเป็นทางเลือกเดียวอย่างไรก็ตามระบบของ BYD ใช้แนวทางที่แตกต่างออกไปโดยทำงาน โดยคำนึงถึงความสมดุลของพลังงาน ข้อมูลจะถูกแบ่งปันอย่างต่อเนื่องระหว่างแบตเตอรี่มอเตอร์ และเครื่องยนต์ เพื่อให้แน่ใจว่าพลังงานจะไม่สูญเปล่า หากรถกำลังลงทางลาดชันการเบรกจะไม่สูญเปล่าพลังงาน แต่จะส่งพลังงานนั้นกลับไปยังแบตเตอรี่ ซึ่งเรียกว่าการเบรกแบบสร้างพลังงานใหม่ ซึ่งช่วยให้รถสามารถชาร์จต่อไปได้แบตเตอรี่แบบใบมีดที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ BYD คือหัวใจสำคัญของระบบนี้แบตเตอรี่นี้แข็งแรงทนทานทนไฟ และใช้งานได้ยาวนาน เซลล์ได้รับการออกแบบมาให้ส่งกำลังสูง โดยไม่เกิดความร้อนสูงเกิน ไประบบการจัดการความร้อน ช่วยควบคุมอุณหภูมิของแบตเตอรี่ให้คงที่ตลอดเวลา ช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ และรักษาประสิทธิภาพ การทำงานให้คงที่เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ของ BYD เปรียบเสมือนการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ ทั้งสองระบบเสริม ซึ่งกันและกันเครื่องยนต์เบนซินช่วยเพิ่มระยะทางวิ่ง และมอเตอร์ไฟฟ้าให้ความนุ่มนวลระบบนี้ออกแบบมาเพื่อมอบพลังระยะทางวิ่ง และปราศจากปัญหาการชาร์จไฟให้กับผู้ขับขี่ นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์กล่าวว่า นี่คือระบบไฮบริดที่ชาญฉลาดที่สุด ไม่เพียงแต่ของ BYD เท่านั้นแต่ของอุตสาหกรรมยานยนต์โดยรวม เทคโนโลยีเบื้องหลังประสิทธิภาพทีนี้ หากเราต้องการเข้าใจพลังที่แท้จริงของเครื่องยนต์ BYD ใหม่นี้เราจำเป็นต้องเจาะลึกเทคโนโลยีของมันอีกเล็กน้อย เครื่องยนต์นี้ไม่ได้เกิดจากเครื่องจักรแต่เป็นการผสมผสานระบบขั้นสูงหลายระบบที่ทำงานเชื่อมต่อกันแบบดิจิทัล ก่อนอื่น เรามาพูดถึงหัวใจสำคัญของมัน นั่นคือระบบซูเปอร์ไฮบริด DMI ซึ่งเป็นเทคโนโลยีไฮบริดของ BYD เอง โดยที่ระบบอัจฉริยะแบบ Dual Mode หมายความว่ารถยนต์จะตัดสินใจ โดยอัตโนมัติว่าเมื่อใดควรให้เครื่องยนต์ทำงาน และเมื่อใดควรใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ความโดดเด่นของระบบนี้คือไม่มีการสั่งงานเครื่องยนต์ซ้ำๆเหมือนระบบไฮบริดทั่วไป แต่ทำงานประสานกันได้อย่างราบรื่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ประสิทธิภาพสูงให้ประสิทธิภาพความร้อนประมาณ 43%หมายความว่าพลังงานส่วนใหญ่จากน้ำมันเบนซิน จะถูกนำไปใช้ในการขับขี่ โดยตรงไม่สูญเปล่าทีนี้มาพูดถึงหรือระบบไฮบริดไฟฟ้ากัน เทคโนโลยีนี้คือสมองของเครื่องยนต์ มีระบบคลัตช์อิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคุมการประสานงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า เมื่อรถยนต์ต้องการกำลังมากขึ้น ระบบนี้จะเริ่มทำงานกับเครื่องยนต์อย่างราบรื่น และเมื่อไม่จำเป็นระบบจะตัดการทำงานทันทีเพื่อประหยัดน้ำมัน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาที โดยที่คนขับไม่ทันสังเกตนี่คือเหตุผลที่ทำให้รถยนต์BYDให้ความรู้สึกนุ่มนวลขณะขับขี่ราวกับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนๆ ส่วนประกอบสำคัญประการที่ 3 คือระบบควบคุมความร้อนของแบตเตอรี่ BYD ออกแบบแบตเตอรี่แบบใบมีดให้คงความเย็นและเสถียรเป็นเวลานานแม้ ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นมาก หรือรถกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ระบบนี้จะควบคุมอุณหภูมิแบตเตอรี่โดยอัตโนมัติ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่เท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาประสิทธิภาพการทำงานให้คงที่อีกด้วย แม้ว่า Tesla และผู้ผลิตรายอื่นมักประสบปัญหาแบตเตอรี่ร้อนจัดหรือสตาร์ทไม่ติดแต่เทคโนโลยีของ BYD ช่วยให้แบตเตอรี่อยู่ในช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในทุกอุณหภูมิ และคุณสมบัติที่น่าสนใจที่สุดคือระบบชาร์จอัตโนมัติรถยนต์ DMI ของ BYD สามารถชาร์จแบตเตอรี่ของตัวเองได้ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานเครื่องยนต์จะทำหน้าที่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อชาร์จแบตเตอรี่นอกจากนี้ เมื่อผู้ขับขี่เบรกหรือรถกำลังวิ่งลงเนิน ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืน ยังช่วยคืนพลังงานให้กับแบตเตอรี่อีกด้วย ระบบนี้ช่วยลดความจำเป็นในการชาร์จแบตเตอรี่แบบเสียบปลั๊ก BYD ได้สร้างเครือข่ายการสื่อสารดิจิทัล ระหว่างเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ทำให้มั่นใจได้ว่าแทบจะไม่มีการสูญเสียพลังงานระหว่างทั้งสอง การถ่ายโอนพลังงานทุกกิโลวัตต์ถูกควบคุม โดยอัลกอริทึมอัจฉริยะ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้รถยนต์ไฮบริดของ BYD มีประสิทธิภาพอย่างมาก ทีนี้เรามาพูดถึงสมรรถนะในโลกแห่งความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรบนท้องถนนไม่ใช่บนกระดาษ BYD ได้ทดสอบเครื่องยนต์รุ่นนี้ในรถยนต์ยอดนิยมหลายรุ่นเช่น Qin Plus DM-i Song Plus DM-i และ SEALU DM-i ที่เปิดตัวในยุโรป ซึ่งรถยนต์รุ่นเหล่านี้ได้รับผลการทดสอบที่ยอดเยี่ยมบนท้องถนนในประเทศจีน และยุโรป โดย Qin Plus DM-i มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ 1.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรในสภาพการใช้งานจริง ซึ่งเทียบเท่ากับระยะทางประมาณ 65-70 กิโลเมตร Song Plus DM-i ซึ่งเป็นรถ SUV ก็มีระยะทางวิ่งเฉลี่ย 1.1 กิโลเมตร โดยไม่ต้องจอดที่สถานีชาร์จ บทวิจารณ์ด้านความเร็วและประสบการณ์การขับขี่ก็เป็นไปในเชิงบวกอย่างมาก ผู้ขับต่างกล่าวว่ารถกระบะของรถเป็นแบบไฟฟ้าอัตราเร่งราบรื่น และเสียงเครื่องยนต์แทบไม่มีเลย ที่น่าสังเกตคือแม้ในขณะที่เครื่องยนต์เบนซินทำงานก็ไม่มีแรงสั่นสะเทือน หรือแรงสะเทือนใดๆ SEALU ซึ่งเป็นรถ SUV ไฮบริดรุ่นเรือธงของ BYD ในยุโรปสามารถรักษาสมดุลระหว่างแบตเตอรี่และเครื่องยนต์ได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในความเร็วคงที่ 180 กิโลเมตรบนทางหลวงอย่างออโตบาน รายงานการทดสอบระบุว่า รถยนต์ BYD สามารถรักษาระดับประจุแบตเตอรี่ไว้ที่ 80-90% โดยอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าคุณสามารถเดินทางไกลได้ โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องชาร์จ ผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ในยุโรปและจีนต่างยกย่องให้การผสานรวมไฮบริดที่ชาญฉลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา ผลกระทบระดับโลกทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าตกอยู่ในความเสี่ยง การเปิดตัวเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ของ BYD ได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ ให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก เครื่องยนต์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการปรับปรุงทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเป็นการปฏิวัติที่พลิกโฉมรูปแบบธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกกำลังพูดถึงอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง ซึ่งหมายความว่าทุกอย่างจะทำงานด้วยแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว แต่การเคลื่อนไหวของ BYD ได้เปลี่ยนความคิดนั้นไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้ผู้คนเริ่มตระหนักแล้วว่าการพึ่งพาแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียวนั้น ไม่สามารถทำได้จริงเสมอไปไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเวลาในการชาร์จ ความกลัวในการเดินทางไกล หรือประสิทธิภาพแบตเตอรี่ที่ลดลงในสภาพอากาศหนาวเย็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนๆ ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนั่นคือเหตุผลที่เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ของ BYD ได้กลายเป็นแสงแห่งความหวังเครื่องยนต์นี้แสดงให้เห็นว่าอนาคตไม่ได้จำกัดอยู่แค่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงรถยนต์ไฮบริดพลังงานอัจฉริยะด้วยในปัจจุบัน ผู้คนได้เห็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานทั้งน้ำมันและไฟฟ้า และสามารถเดินทางได้หลายพันกิโลเมตร โดยไม่ต้องจอดที่สถานีชาร์จความเชื่อมั่นในรถยนต์ไฮบริดจึงเพิ่มมากขึ้น ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมายอดขายรถยนต์ไฮบริดเติบโตเร็วกว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วน ในหลายตลาดทั้งจีนญี่ปุ่น และยุโรปรถยนต์อย่างชิน Plus DM และ2 Plus DM ของ BYD ก็มียอดขายแซงหน้า Tesla Model 3 และ Model Y ในหลายพื้นที่คำถาม ก็คือความสำเร็จครั้งนี้จะทำให้ Tesla หมดอำนาจเหนือตลาดหรือไม่ พูดตามตรง Tesla ได้สัมผัสถึงภัยคุกคามที่แท้จริงเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านี้ Tesla เคยผูกขาดเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่การเคลื่อนไหวของ BYD แสดงให้เห็นว่านวัตกรรมไม่ได้หมายถึงแค่แบตเตอรี่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสะดวกสบายด้วยตอนนี้ Tesla กำลังพิจารณาว่าจะนำเสนอเฉพาะประสิทธิภาพ ให้กับลูกค้าหรือนำเสนอโซลูชันที่ใช้งานได้จริงอย่างแท้จริง ElonMusk เคยกล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการสัมภาษณ์ว่าอุปสรรคสำคัญที่สุด ในการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้คือช่องว่างด้านเวลาในการชาร์จและโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่ง BYD ถือเป็นเจ้าแรกที่แก้ปัญหานี้ได้รถยนต์ไฮบริดของ BYD ยังคงขายดีแม้ในเมืองที่เครือข่าย การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายังอ่อนแอมากในปัจจุบัน นั่นหมายความว่าพวกเขาได้ดำเนินการอย่างชาญฉลาดกว่า Tesla มาก ในการเจาะตลาดมวลชนทีนี้มาพูดถึงปฏิกิริยาของตลาด ซึ่งเป็นกระแสที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งอุตสาหกรรม เมื่อ BYD ประกาศเปิดตัวเครื่องยนต์ไฮบริดปี 2025 ก็สร้างความฮือฮาไปทั่วตลาดรถยนต์จีน ภายในเวลาเพียงสัปดาห์เดียว ยอดสั่งซื้อล่วงหน้ารถยนต์ไฮบริด BYD ทะลุ 200,000 คัน ผู้คนเริ่มพูดว่าตอนนี้เราไม่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว เราต้องการรถยนต์ไฮบริด BYD ผลตอบรับในยุโรปก็ล้นหลามเช่นกัน ในประเทศอย่างเยอรมนีนอร์เวย์และเนเธอร์แลนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้ Tesla และ VW EV เคยครองตลาดรถยนต์ SUV ไฮบริดอย่าง BYD CU DM-i ก็มียอดขายสูงสุด เป็นประวัติการณ์แม้แต่บริษัทชั้นนำอย่างโตโยต้าและฮอนด้าซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีไฮบริดก็ได้เปลี่ยนโครงการวิจัยและพัฒนาของตนมาสู่ BYD ทันทีโตโยต้าประกาศการออกแบบแพลตฟอร์มไฮบริดรุ่นใหม่ๆ หลังปี 2025 ขณะที่ Honda เริ่มพัฒนาระบบไฮบริดแบบบูรณาการอย่างดีใหม่นัยสำคัญนั้นชัดเจน BYD ได้เปลี่ยนทิศทางของอุตสาหกรรมโดยรวมไม่ใช่แค่บริษัทเท่านั้น แต่รัฐบาลในหลายประเทศก็กำลังพิจารณานโยบายรถยนต์ไฟฟ้าของตนอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ยุโรปวางแผนที่จะห้ามใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินและดีเซลโดยสมบูรณ์ภายในปี 2035 แต่ปัจจุบันหลายประเทศกำลังเพิ่มข้อยกเว้นสำหรับรถไฮบริด ประเทศต่างๆ เช่นญี่ปุ่นและจีนมองว่ารถยนต์ไฮบริดเป็นทางเลือกที่เป็นกลางอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันยุโรปและสหรัฐอเมริกาก็เริ่มพิจารณาอนาคตของรถยนต์ไฮบริดที่สามารถทำได้จริงการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ BYD ส่งผลทางการเงินอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน โดยราคาหุ้นของบริษัทพุ่งสูงขึ้น และบริษัทแซงหน้า Tesla ขึ้นเป็นบริษัทจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปัจจุบันรถยนต์ใหม่1ใน 3 คันในจีน เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนหรือรถยนต์ไฮบริด BYD และนั่นคือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า อนาคตไม่ได้มีแค่รถยนต์ไฟฟ้าอีกต่อไปแต่เป็นรถยนต์ไฮบริดอัจฉริยะกลยุทธ์ระยะยาวของ BYD แผนแม่บทที่ซ่อนอยู่หากคุณคิดว่า BYD แค่ผลิตรถยนต์ จงเข้าใจว่าภาพรวมนั้นใหญ่กว่านั้นมาก อันที่จริง BYD กำลังสร้างระบบนิเวศที่จะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมด จุดแข็งที่แท้จริงของบริษัทไม่ได้มีแค่ยานยนต์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงห่วงโซ่เทคโนโลยีทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ชิประบบควบคุม AI และสถาปัตยกรรมแบบไร้การชาร์จเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ของ BYD ถือเป็นก้าวแรก และก้าวสำคัญที่สุด ในแผนแม่บทดังกล่าว หวังชวนฝู CEO ได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเป้าหมายของเขาไม่ได้มีเพียงการขายรถยนต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างระบบนิเวศการสัญจรโลกที่พลังงานเครื่องจักรและมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสมดุลก่อนอื่นมาพูดถึงระบบนิเวศแบตเตอรี่กันก่อน BYD คือผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลก พวกเขาได้พัฒนาแบตเตอรี่แบบ BYMI ของตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีลิเธียมไอรอนฟอสเฟตแบตเตอรี่นี้ไม่เพียงแต่ปลอดภัยเท่านั้นแต่ยังรีไซเคิลได้ทั้งหมดอีกด้วย บริษัทอื่นๆ พึ่งพาพันธมิตรภายนอกในการจัดหาแบตเตอรี่แต่ BYD ผลิตทุกอย่างภายในบริษัท ตั้งแต่เซลล์ไปจนถึงบรรจุภัณฑ์ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขาได้เปรียบด้านต้นทุน แต่ยังสามารถควบคุมคุณภาพ และความปลอดภัยได้อย่างสมบูรณ์ปัจจุบัน แบตเตอรี่แบบเดียวกันนี้ถูกรวมเข้ากับเครื่องยนต์ไฮบริดนี้ทำให้ไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพแต่ยังเชื่อถือได้อีกด้วย ส่วนประกอบหลักประการที่ 2 คือชิป และระบบควบคุม AI รถยนต์ในปัจจุบันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว แต่ยังขับเคลื่อนด้วยข้อมูลอีกด้วย BYD ได้พัฒนาหน่วยควบคุมรถยนต์ของตนเองที่เรียกว่า VCU ซึ่งใช้ระบบ AI คอยตรวจสอบทุกอย่างตั้งแต่เครื่องยนต์แบตเตอรี่มอเตอร์ไปจนถึงระบบควบคุมอุณหภูมิ เมื่อรถอยู่บนทางหลวงระบบนี้จะกำหนดโหมดที่เหมาะสมที่สุด โดยอัตโนมัติเพื่อลดการใช้พลังงาน หากผู้ขับขี่อยู่ในการจราจรในเมืองระบบจะเปิดใช้งานโหมดไฟฟ้า ซึ่งเป็นการทำงานอัตโนมัติทั้งหมด โดยไม่มีการตั้งค่าด้วยตนเอง ไฮบริดอัจฉริยะที่แท้จริงองค์ประกอบที่ 3 ซึ่งอาจเป็นองค์ประกอบที่ปฏิวัติวงการที่สุด คือสถาปัตยกรรมแบบไร้การชาร์จ BYD เข้าใจดีว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าคือความกังวลเรื่องระยะทาง คำถามคือจะทำอย่างไรเมื่อแบตเตอรี่หมด นั่นคือเหตุผลที่ BYD มุ่งเน้นการพัฒนารถยนต์ที่ไม่ต้องชาร์จบ่อย เครื่องยนต์ DM-i และระบบกู้คืนพลังงานของพวกเขาได้รับการออกแบบให้ชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัติ ขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ สถาปัตยกรรมทั้งหมดนี้คือหลักฐานของแผนอนาคตแบบไร้ปลั๊กของ BYD ในอีก 10 ปีข้างหน้า ถึงเวลาที่ผู้คนจะพูดว่า EV ไม่จำเป็นต้องชาร์จ แต่สามารถชาร์จตัวเองได้กลยุทธ์ 10 ปีของ BYD นั้นชัดเจน ภายในปี 2035 พวกเขาต้องการสร้างระบบนิเวศการสัญจรที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าทุกชิ้นส่วนเครื่องยนต์แบตเตอรี่ ซอฟต์แวร์เซมิคอนดักเตอร์ และระบบพลังงานจะถูกสร้างขึ้นภายในบริษัทพวกเขาไม่ต้องการเป็นเพียงบริษัทรถยนต์ แต่ต้องการเป็นกลุ่มเทคโนโลยีพลังงานสีเขียว ขั้นแรกพวกเขามุ่งเน้นไปที่แบตเตอรี่ต่อมาคือมอเตอร์ไฟฟ้า และตอนนี้คือเครื่องยนต์ และขั้นต่อไปคือการขับขี่ด้วย AI และการบูรณาการเชื้อเพลิงไฮโดรเจน ซึ่งหมายความว่า BYD กำลังสร้างพิมพ์เขียว การเดินทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับทศวรรษหน้า ปราศจากการพึ่งพาปัจจัยภายนอกต่อไปเรามาพูดถึงมุมมองด้านสิ่งแวดล้อมอนาคตสีเขียวที่แท้จริงกัน เครื่องยนต์ BYD นี้ไม่เพียงแต่ใช้งานได้จริงเท่านั้นแต่ยังเป็นก้าวสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เมื่อรถยนต์ไฟฟ้ากำลังถูกมองว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั่วโลก BYD ได้เพิ่มอีกหนึ่งขั้นนั่นคือการผสมผสานที่ยั่งยืน ส่วนประกอบของน้ำมันเบนซินในเครื่องยนต์นี้ทำงานด้วยการออกแบบเชิงความร้อนประสิทธิภาพสูง ซึ่งช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 40%เมื่อใช้งานในโหมดไฟฟ้าการปล่อยมลพิษจะแทบจะเป็นศูนย์ ซึ่งหมายความว่ารถยนต์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ราคาไม่แพง แต่ยังดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนอกจากนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงยังต่ำมาก เครื่องยนต์ DM มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน 3.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่ารถยนต์เบนซินทั่วไปถึงครึ่งหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันลดลง ลดการพึ่งพาการนำเข้าและประหยัดพลังงานได้มากขึ้นจุดเด่น ที่สำคัญที่สุดคือเทคโนโลยีการรีไซเคิลแบตเตอรี่ BYD รีไซเคิลแบตเตอรี่เก่า และนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่มากกว่า 80%โลหะหายากถูกคัดแยกอย่างปลอดภัย เพื่อป้องกันความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม นี่คือเหตุผลที่หน่วยงานระหว่างประเทศยกย่องระบบ DM ของ BYD ให้เป็นระบบไฮบริดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ในโลกเทียบเคียงกับ BYD ไฮบริดของโตโยต้าการประลองครั้งยิ่งใหญ่เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีไฮบริดมี 2 ชื่อที่โดดเด่น นั่นคือโตโยต้าและ BYD ทั้งสองบริษัทต่างพัฒนาเทคโนโลยีนี้ในแบบของตัวเอง แต่การแข่งขันกลับยิ่งน่าสนใจมากขึ้น เมื่อ BYD ได้เปิดตัวรถยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ 3 ซึ่งท้าทายปรัชญาไฮบริดที่โตโยต้ายึดถือมาอย่างยาวนาน มาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างสองบริษัทนี้ และระบบใดที่อาจพิสูจน์ได้ว่ายั่งยืนกว่าในอนาคตโตโยต้าเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีไฮบริดเมื่อเกือบ2 ทศวรรษก่อนตอนที่เปิดตัว Prius ในตอนนั้น ไม่มีใครคาดคิดว่ารถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยทั้งน้ำมันและไฟฟ้าจะได้รับความนิยมอย่างล้นหลามขนาดนี้ ระบบไฮบริดของโตโยต้ามุ่งเน้นที่ประสิทธิภาพ การใช้เชื้อเพลิง และความน่าเชื่อถือเป็นหลักเป้าหมายของพวกเขาคือการลดการใช้น้ำมันรักษาสมรรถนะ และหลีกเลี่ยงความซับซ้อนของเทคโนโลยี พวกเขาพัฒนาระบบไฮบริดแบบอนุกรมขนาน ซึ่งทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าสามารถทำงานร่วมกันหรือแยกกันขึ้นอยู่กับความต้องการ โตโยต้ามอบเทคโนโลยีที่เชื่อถือได้สูง ให้กับโลกนี่คือเหตุผลที่ทำให้รถยนต์ไฮบริดอย่าง Prius และ Corolla ยังคงวิ่งได้ระยะทาง 20-25 กิโลเมตรอย่างน่าประทับใจ และไม่มีปัญหาใดๆมานานหลายปีทีนี้มาดู BYD ซึ่งได้พัฒนาวิสัยทัศน์ของโตโยต้าไปไกลยิ่งขึ้น ขณะที่โตโยต้ามุ่งเน้นการประหยัดน้ำมัน BYD ได้เพิ่มระบบอัจฉริยะด้านไฟฟ้าเข้าไปในระบบเทคโนโลยีซูเปอร์ไฮบริด ใหม่ของ BYD ไม่ได้เป็นเพียงการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์เท่านั้น แต่ยังเป็นระบบจัดการพลังงานที่ควบคุมด้วย AI อย่างสมบูรณ์ในระบบนี้เครื่องยนต์มอเตอร์และแบตเตอรี่จะเชื่อมต่อแบบดิจิทัลและสื่อสารกันแบบเรียลไทม์ ระบบจะตัดสินใจโดยอัตโนมัติว่าเมื่อใดควรเปลี่ยนเป็นโหมดไฟฟ้าเมื่อใดควรดึงพลังงานจากเครื่องยนต์และเมื่อใดควรชาร์จแบตเตอรี่ ข้อดีคือรถจะทำงานในโหมดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลาและผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรด้วยตนเอง แม้ว่าระบบไฮบริดของโตโยต้าจะมีประสิทธิภาพเชิงความร้อนประมาณ 35-40% แต่เครื่องยนต์ไฮบริด 1.5 ลิตรใหม่ของ BYD กลับมีประสิทธิภาพเชิงความร้อนสูงถึง 43.04% ซึ่งสูงที่สุดในโลก นั่นหมายความว่าพลังงานจากน้ำมันเบนซินแต่ละหน่วยส่วนใหญ่จะถูกนำไปใช้ในการขับขี่โดยตรงแทนที่จะถูกปล่อยทิ้งไปกับความร้อนนี่คือเหตุผลที่รถยนต์ไฮบริดของ BYD สามารถวิ่งได้ 100 กิโลเมตร ด้วยน้ำมันเชื้อเพลิง 3.8 ลิตร หรือประมาณ 26 ถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตร ต่อไปก็มาถึงคำถามเรื่องความทนทาน รถยนต์โตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะที่ยาวนานอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ BYD ได้เพิ่มความทนทานไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใบมีด แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต LFP นี้ไม่เพียงแต่ปลอดภัยเท่านั้นแต่ยังใช้งานได้นานถึง 1.5 ล้านกิโลเมตรอีกด้วย แบตเตอรี่นี้ทนไฟและบำรุงรักษาง่ายพิสูจน์แล้วว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับระบบไฮบริดทุกประเภท ด้วยเหตุนี้เทคโนโลยีไฮบริดของ BYD จึงถูกเรียกว่าเวอร์ชั่น 3 เพราะไม่ใช่แค่การผสมผสานระหว่างน้ำมันเบนซินและไฟฟ้าเท่านั้นแต่ยังเป็นระบบอัจฉริยะดิจิทัลและจัดการได้เองอีกด้วย โตโยต้ามอบรากฐานเทคโนโลยีไฮบริดให้กับโลกแต่ BYD ได้ออกแบบใหม่ ให้เหมาะกับความต้องการในปี 2025 การแข่งขันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ระยะทางหรือระยะทางวิ่งเท่านั้นแต่ยังรวมถึงระบบอัจฉริยะที่รถยนต์แต่ละคันเข้าใจผู้ขับขี่และพลังงานได้ดีกว่าด้วย ดังนั้นหากคุณคิดว่าเครื่องยนต์จาก BYD รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนโลกของรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างแท้จริง ลองกดไลค์วิดีโอและกดติดตามช่องนี้คุณก็จะเป็นคนแรกๆ ที่ได้เห็นทุกการปฏิวัติที่จะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมยานยนต์